สวัสดีครับ อันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดไชโยครับ อันนี้พิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งอะฮะ ที่มีไอเนี่ยเหมือนที่เข่าเหมือนไอ้กระดูกเนี่ยฮะ ยกขึ้นนะฮะ นี่พิมพ์นิยมครับ แต่พระองค์นี้จะเป็นพระ เจ้าของเดิมก็บอกเป็นพระฝากกลุ ฝากกลุฮะ เขาบอกเป็นของกลุบางขุนพรหม ทีนี้เรามาดูเนื้อกันเนี่ยฮะเนี่ยฮะ เนื้อแห้งแกร่งครับเนี่ยมีเจ้าข้าฟ้านวลเทาเนี่ยนี่คือพระกลุตระกูลกลุต้องมีอันดับหนึ่งคือเนี่ยฟ้านวลเทา และอันนี้ที่นั่น ที่ดูง่ายขึ้นก็คือเนี่ยมีคราบเนี่ย นะ คราบกรุแบบหนังกระเบนหรือหางกระเบนบางคนก็เรียกหางกระเบน คราบกรุหนังกระเบนเนี่ย พวกนี้จะเป็น คราบกรุที่ปูด หรือผุดขึ้นมาจากเนื้อในพระครับเลยจะแข็ง เล็บขูดก็ไม่ออกครับเนี่ยฮะ เหมือนเม็ดผดที่ขึ้นมาเนี่ยฮะ ของเก๊ทำไม่ได้ครับอย่างเนี้ย ท่านชมฮะ เนี่ยดูเนื้อท่านเนี่ย เนี่ยคราบกรุจะมีหลากหลายครับองค์เนี้ย เนี่ยท่านดูฮะ เนี่ย คราบกรุที่หลากหลายมากครับนี่เนี่ยท่านชม ดูง่ายเนี่ยคราบกรุฟองเต้าหู้เนี่ยที่ติดอยู่ เนี่ยครับ นี่ดูด้านล่างชัดเลยครับกรุฟองเต้าหู้ เนี่ยฮะ เนี่ยคราบกรุฟองเต้าหู้ อยู่ด้านข้างท่านมอง เดี๋ยว เนี่ยท่านชม เนี่ยคราบกรุท่านดูฮะ ดูด้านหลังหน่อย เนี่ยด้านหลังท่าน เนี่ยครับคราบกรุ แห้งแกร่งครับอันนี้ ดูง่ายครับ ใครสนใจเชิญฮะ อันนี้แท้ครับ ผมยืนยันได้คือพระแท้ เนี่ยท่านดูนะ คราบกรุจะไม่เสมอกันและแห้ง แกร่ง เนี่ยครับ ดูด้านนี้บ้างคราบกรุด้านนี้ดู เนี่ย จะมีรูเนี่ยเห็นรูไหม ครับดูด้านหน้าอีกรอบเนี่ยฮะ พิมพ์ทรงถูกต้องครับ เนื้อหาก็โอเคครับ โอเคครับ วัดไชโยครับ